ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราช่องที่คุณจะได้รับข้อมูลข่าวสารด้านการทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลกแบบเจาะลึกและเข้าใจง่าย วันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการตัดสินใจล่าสุดของประเทศไทยในการเลือกเครื่องบินโจมตีเบา AT-6 Wolverine แทนที่จะเป็นเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่หลายคนคาดหวังไว้มาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้มีเหตุผลอะไรเบื้องหลัง และเจ้า AT-6 Wolverine นั้นมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างเมื่อเทียบกับ F-16 ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเครื่องบินโจมตีเบา AT-6 Wolverine กันก่อนเครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนามาจากเครื่องบินฝึก ที หก Texan ไอ ไอ โดยบริษัท Beechcraft ซึ่งอยู่ภายใต้กลุ่ม Textron Aviation จุดเด่นของ AT-6 Wolverine คือเป็นเครื่องบินโจมตีเบาที่มีต้นทุนในการปฏิบัติการต่ำ สามารถใช้งานได้หลากหลายภารกิจ เช่นการลาดตระเวนการโจมตีภาคพื้นดินและการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด โดยมีความสามารถในการติดอาวุธครบถ้วนทั้งจรวดนำวิถีระเบิดนำวิถีและปืนกลทำให้เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่ที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบินขับไล่ความเร็วสูง แอดลบหกมีจุดเด่นในเรื่องของความคุ้มค่าด้านงบประมาณ ทั้งในด้านราคาจัดหาการบำรุงรักษาและค่าปฏิบัติการที่ต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับ F-16 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่พหุบทบาทที่ใช้งบประมาณสูงกว่าอย่างมาก ทั้งในแง่ของราคาเครื่องบินที่แต่ละลำอาจสูงกว่า เจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐและต้นทุนต่อชั่วโมงการบินที่แพงกว่า AT-6 หลายเท่า ในแง่ของเทคโนโลยีและสมรรถนะ AT-6 Wolverine อาจจะไม่ได้มีความเร็วสูงหรือความคล่องตัวเทียบเท่า F-16 แต่ก็มีความได้เปรียบในการปฏิบัติภารกิจที่ไม่ต้องการความเร็วมาก เช่นการโจมตีเป้าหมายบนภาคพื้นในพื้นที่ที่มีภัยคุกคามต่ำ หรือการปฏิบัติการในพื้นที่ทุรกันดารที่ไม่มีสนามบินขนาดใหญ่ ซึ่ง AT-6 สามารถขึ้นลงในพื้นที่สั้นได้ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงและเหมาะกับการใช้งานในลักษณะสงครามแบบไม่สมมาตร สำหรับระบบอาวุธ AT-6 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท เช่นจรวด เอ พี เค ดับเบิลยู เอส ระเบิดนำวิถีปาเว ไอ ไอ และอาวุธปล่อยนำวิถี เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire โดยมีขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทั้งแบบเคลื่อนที่และแบบอยู่กับที่ พร้อมทั้งสามารถเชื่อมต่อกับระบบควบคุมและสื่อสารแบบดิจิทัล รวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ทันสมัย และกล้องอินฟราเรดสำหรับตรวจจับเป้าหมายทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อมองในภาพรวมการที่ประเทศไทยเลือก AT-6 แทน F-16 อาจไม่ใช่การแทนที่โดยตรงในบทบาทเดียวกัน แต่เป็นการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอากาศในภารกิจเฉพาะทาง โดยเฉพาะภารกิจที่ต้องการเครื่องบินโจมตีราคาประหยัดที่สามารถปฏิบัติการได้ต่อเนื่องในพื้นที่ที่มีภัยคุกคามต่ำ เช่นในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ หรือลาดตระเวนตามแนวชายแดนซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบินขับไล่ขั้นสูงแบบ F-16 ทุกครั้งที่มีการส่งกำลังทางอากาศ อีกเหตุผลหนึ่งที่น่าสนใจคือในช่วงเวลาที่งบประมาณด้านกลาโหมทั่วโลกมีข้อจำกัด การเลือกใช้เครื่องบินที่มีต้นทุนต่ำกว่าย่อมช่วยให้สามารถกระจายงบประมาณไปยังระบบอาวุธประเภทอื่นได้มากขึ้น รวมถึงการบำรุงรักษาที่ยืดหยุ่น ไม่ซับซ้อนช่วยลดภาระของเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน แม้ว่า F สิบหก จะยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ด้วยอายุการใช้งานของเครื่องเดิมที่เริ่มใกล้สิ้นสุด และความต้องการเครื่องบินที่เหมาะกับภารกิจใหม่ๆที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องระดับ High-End เอ ที หก จึงกลายเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในมุมมองของความคุ้มค่าและการใช้งานจริง ท้ายที่สุดการจัดหา เอ ที หก Wolverine ครั้งนี้ไม่ใช่สัญญาณขององค์การลดระดับความสามารถทางทหาร แต่เป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นของกำลังทางอากาศให้ครอบคลุมทุกลักษณะภารกิจ และเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายรูปแบบใหม่ในอนาคต ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้และอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า